ดูออกไหมจ้าเนี่ยนกยูงแต่ว่านกยูงตอนนี้ได้แต่หาง <laughs> ยังไม่ลำแผนนะ เป็นโครงเป็นโครงโครงนกยูงเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเขาทำสวยที่นี่โอ้โห อันนี้ก็น่ารักนี่น่ารักนี่เป็นบ้านเลยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยจ้า ไปดูต้นนี้ดูต้นนี้อึ๊บโอ้โหนี่อลังการ งานสร้าง <laughs> มันเหมือนมีสองต้นเลยนะ เขาอยู่ในกิ่งเดียวกันไหมอะมีสองสีเนี่ย เดี๋ยวเราจะไล่สีให้อะมีสีแดงมีสีขาวนะเขาเอามาจากลำต้นเดียวกันนะนี่คือลำต้นเดียวเลยนะ ทำไมมีสองสีได้ไง เนี่ยเราไล่สีขาวหน่อยสิ สีขาวเข้ามาจากกิ่งนี้ใช่ไหม กิ่งนี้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 ก็มาจากอันนี้ ก็เป็นสีขาว กิ่งนี้มาจากสีแดงก็กิ่งนี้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  ก็คือลำต้นเดียวกันแสดงว่าต้องมีอาการตัดแต่งยังไงให้มันได้สองสีให้ในหนึ่งต้น สวยมากเลยค่ะขอบคุณเจ๊พร เนี่ยย่ายังสงสัยอยู่เนี่ยว่าเขาทำเบลือนี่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 ต้นเดียวมีสองสีเลยต้นเดียวนี่ต้นชวนชมต้นเหล็กๆก็ไม่แหลกนะนี่ ไม่แหลกนะนี่ นี่แสดงว่า เขาติดตาไหมเอากิ่งมาติดไหม แล้วมันก็ติดเป็นเสือสองสีนี่สีแดง นี่สีขาวพอไล่ไล่ไปแล้วมันก็เป็นมาจากลำต้นเดียวกันเนี่ย มาจากลำต้นเดียวกันเก่งนะ เก่งนะโอ้โห อันนี้ก็สูงขึ้นมานี่อันนี้สีเดียวสีแดง สวยงามนี่นะ สวยงามเลยน้องพร นะเป็นสวนอยู่ในโรงพยาบาลนี่ พามาเที่ยวสวนลาวด้วยนะ อันนี้ก็สวยนี่ นี่ อะไรนะเขาเรียกจักรพรรดิไหมหรือว่าไอ้โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนดอกเล็กไม่ใช่จักรพรรดิเนาะถ้าจักรพรรดิมันจะดอกใหญ่ๆ นี่คล้ายๆอยู่นะเมื่อก่อนเคยมีผู้ปกครองเอาไปให้ตอนที่ย่าทำงานโรงเรียนนะเขาบอกปลูกแล้วได้โชคเนี่ยถ้าออกดอกแล้วก็เก็บรักษาไว้เนาะแต่ลำต้นมันเหมือนจักรพรรดิแต่ข้างบนไม่เหมือนเลย แหมส่วนนี้เขาเข้าใจทำ แล้วก็มาถึงนกยูงตัวลำแพนละเอาละเอาละ นะตัวนี้น่าจะอายุเยอะนะเนี่ยเพราะว่า กว่าจะปลูกได้เต็มได้อย่างเงี้ย แน่แน่แน่ตาแน่ตาแน่นกยูงนี่นะแน่นกยูงนะ นกยูงนกยูงสวยๆนกยูงลำแพน สวยงามจ้าทุกคนทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แล้วก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนี่นี่นี่เดี๋ยวมาแลที่มาแลตรงนี้คือชบา ชบาอะไรเขาเป็นจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยแบบโปร่งๆอย่างเงี้ยเท่ดีไหม วันก่อนเคยเห็นน้อง แม่จ๋านะแม่จ๋าเขามาถ่ายแล้วก็เอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยได้มาสังเกตพอมาดูอีกทีนี่เนี่ยไม่จริงๆสวยงาม ดูตา ชบาแบบว่า มีกีบแยกๆด้วย สวยงามสวยงามขอบคุณหมาน้องพรขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาแล่มาช่วยยา <laughs> ขออภัยขออภัยวันวันหนึ่งอยู่กับหลายภาษา อยู่กับหลายภาษา แล้วก็อยู่กับนกยูงลำแพนงามๆเจ้าค่ะเอ้ยงามๆอันเนี้ยใครดูออกบ้าง เหมือนคนดีดกีตาร์ไหมเหมือนเขาจะเพิ่งเอามาลงไหมเนี่ย หรือว่าเขาลงนานแล้วเราไม่สังเกตเพิ่งมาแต่งเป็นเหมือนคนเนี่ยคนกำลังดีดกีตาร์ต้องดูไกลๆเนาะดูไกลๆดูไกลๆดูไกลๆสวยงามจ้าเพื่อนๆจ๋าสวนสวยสวนสวย นกยูงเอ้ยนกยูงจ๋าสวยงามมากเลยเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> ขอบพระคุณเจ้าค่ะทุกคนที่มีกำลังใจให้ย่าทุกวันนะเดี๋ยวเราเดินต่อไปเที่ยวทางนู้นบ้างนะนอกจากชมสวนชมต้นไม้ละเดี๋ยวพาไปดูของกินเนาะนี่ประมาณสัก14นาที <laughs> อยากนำเสนอนกยูงอันเนี้ยว่าย่าเคยทำช็อตอยู่นะนั่นเนี่ยขอบคุณมากทุกคนทุกคนเลยนะคะนะนะนะไปเดินเที่ยวลาวว่าตรงนู้นลาวแหละเรามาชมสวนระบายใจนี่ อากาศดี มีความร้อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ทุกคนทุกคน ขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายกับนกยูงสักหน่อย <laughs> ถ่ายกับนกยูงนกยูงจิกหัว <laughs> นกยูงน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนทุกคนรักๆนะคะ love love ทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะเอ้ย14-15 นาทีแล้วดึงเดี๋ยวไปไล่ร้านค้าร้านอาหารร้านนมร้านกินนมแล้วนี่นกยูงนกยูงนกยูงตัวใหญ่ นกยูงลำแพนแน่แน่แต่ช่วงสายๆนะคนจะเยอะพี่ย่ามาแต่เช้า นี่ขอบคุณค่ะกาซ่า